บัดนี้โง่ขึ้นไปทางกาฬสินธุ์ค่ะ ไปเบิ่งสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เพิ่นได้จัดงานมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนค่ะ จบแล้วมีงานเฮ็ด โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศอยู่ที่ลานแสดงสินค้าบิ๊กซีกาฬสินธุ์ค่ะ นี่เลยเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ นายสนั่น พงษ์อักษรค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดงานมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานเฮ็ดค่ะ ซึ่งสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการจัดฝึกอาชีพให้กับนักศึกษาและกับประชาชนทั่วไปค่ะ ที่ต้องการเข้าสู่อาชีพใหม่ เพิ่มโอกาสในการพัฒนาต่อยอดอาชีพเดิมของเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เพิ่มพูนความรู้ความสามารถแล้วกับความถนัดของเจ้าของ ให้พี่น้องประชาชนนี่มีโลกทัศน์ด้านอาชีพที่กว้างไกล สามารถพัฒนาเจ้าของในด้านทักษะอาชีพ มีความพร้อมในการเข้าสู่ตลาดแรงงานค่ะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ครู แล้วก็บุคลากรของสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้บริหารสถานศึกษา ครูสกร. สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง 18 อำเภอค่ะ
ครับ
แล้วก็นักเรียนนักศึกษาในสถานศึกษานะคะ เข้าร่วมกิจกรรมนี้เลย ล้นหลามอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ครับ นางพรทิพา คาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เพิ่นก็บอกว่ากิจกรรมภายในงานในเทื่อนี้ครับ ประกอบไปด้วยนิทรรศการฐานการเรียนรู้ที่บูรณาการหลากหลายรูปแบบครับ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายนักศึกษา สกร. ผู้เรียน ผู้รับบริการการจัดการการเรียนรู้ตลอดชีวิต และก็ประชาชนทั่วไป เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีประสบการณ์จากการเข้าร่วมกิจกรรมครับ นิทรรศการลานเรียนรู้ การสาธิต และก็ฝึกอาชีพ 60 นาทีมีอาชีพ ทำได้ขายเป็น สร้างงานสร้างรายได้ อันนี้จาก สกร. ระดับอำเภอ 18 อำเภอ จำนวน 36 อาชีพครับ
ค่ะ
ตลาดนัดชิมช็อปแชร์ สุดยอดผลิตภัณฑ์สินค้า ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนจาก สกร. ระดับอำเภอ และกะนิทรรศการลานแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นต้นครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เพิ่นก็ได้บอกว่างานมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานเฮ็ดในเทื่อนี้ เป็นแนวคิดที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลค่ะ สามารถส่งเสริมให้นักศึกษา สกร. จากสถานศึกษาในสังกัดทุกระดับทุกประเภทค่ะ ได้มีโอกาสมีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นแนวทางที่ดีที่ควรส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ หลังจากผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วเนี่ย เพิ่นมีหลากหลายไง เพิ่นก็แลกเปลี่ยนกันหลากหลาย เพิ่นก็หวังเนาะค่ะ ท่านผู้ว่าลาวก็หวังว่านักศึกษา สกร. กาฬสินธุ์ ตลอดจนผู้ร่วมงานผู้ที่สนใจมาร่วมงานนี่ล่ะ สิได้เอาความรู้ความสามารถและก็ประสบการณ์ที่แลกเปลี่ยนกันนี่ ไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับเจ้าของและก็ครอบครัวต่อไปพร้อมค่ะ กศนเดิมนะคะสกรนี่
ครับ
เป็นส่งคืนหอดบรรยากาศได้ค่ะ
ครับ เคยอยู่
เคยอยู่